สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วเหมือนเดิมนะคะวันนี้มานั่งคุยกันจับเข่าคุยกันอีกแล้วนะคะวันนี้ว่าสาวๆที่ส่งคำถามเข้ามาถามหนิงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะตะแปะมากมายนะคะก่อนอื่นหนิงขอขอบคุณสาวๆที่ส่งนะคะข้อความมาบอกหนิงว่าตั้งแต่ที่หนิงเริ่มให้หนิงเริ่มเขียนโปรไฟล์ให้นะคะนางก็ได้คนที่ถูกใจแล้วก็ ให้เขาเรียกอะไร มีหนุ่มเข้ามาทักทายให้เลือกเยอะแยะมากขึ้นนะคะหนิงบอกเลยว่าส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งในการที่เราจะเล่นเว็บเดทได้สำเร็จก็คือการเขียนโปรไฟล์นี่แหละค่ะเป็นด่านแรกเลยนะคะเป็นด่านแรกเลยที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะได้หรือไม่ได้จะโดนหรือไม่โดนก็อยู่ที่ตอนที่เขียนโปรไฟล์นี่แหละค่ะว่าการเลือกรูปนะคะการเลือกเขียนโปรไฟล์การใช้คำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งถ้าให้หนิงเขียนให้หนิงจะเป็นคนที่คัดกรองแล้วก็หนิงขอรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็หนิงก็จะเอามาเพื่อให้รู้ตัวคุณและหนิงก็จะเขียนให้นะคะบอกเลยคุณต้องมีข้อมูลให้หนิงนะคะในข้อมูลส่วนตัวคุณหรือข้อมูลของผู้ชายที่คุณต้องการนะคะอันนั้นเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็จะให้หนิงเขียนให้ก็ทักมานะคะราคาเป็นกันเองนะคะราคาหลักร้อยไม่แพงค่ะนะคะอ่ะโอเคสำหรับของที่ขอบคุณหนิงตรงเรื่องนี้หนิงก็ขอบคุณที่ไว้วางใจให้หนิงเขียนโปรไฟล์ให้นะคะแล้วก็วันเสาร์นี้เราจะมีการสอนสำหรับมือใหม่นะคะที่ต้องการเดินสายฝอจริงๆนะคะ ก็ราคาหลักร้อยเหมือนกันนะคะใครสนใจก็ทักมาที่ ID Line เดี๋ยวหนิงจะส่งให้ด้านข้างล่างนี้นะคะท้ายคลิปนี้เดี๋ยวหนิงจะส่งให้นะคะไม่ว่าจะเป็นเขียนโปรไฟล์เรียนภาษานะคะสำหรับห้องเรียนภาษาที่หนิงสอนอยู่แล้วก็ประสบความสำเร็จก็หลายคนนะคะในการที่ได้ใช้ชีวิตในการที่ได้เอาภาษาที่หนิงสอนนะคะเอาความรู้ไปคุยไปพูดนะคะ คำโดนๆที่หนิงให้แล้วก็เอาไปทักทายกันก็ขอแสดงความยินดีด้วยเช่นกันนะคะส่วนที่เป็นโค้ชไม่ต้องพูดถึงได้แต่งงแต่งงานก็ยินดีด้วยนะคะก็อยากจะบอกว่าใครก็แล้วแต่นะคะที่สนใจทางด้าน เดินสายฝอจริงๆที่คุณอยากจะสำเร็จจริงๆอยากจะให้หนิงเป็นโค้ชอยากจะให้หนิงเขียนโปรไฟล์อยากจะให้หนิงสอนแชทตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ หรือเรียนภาษาก็ติดต่อมาที่ ID Line เดี๋ยวหนิงจะให้ด้านล่างนะคะดูให้จบเดี๋ยวหนิงจะเขียนให้ด้านล่าง ก่อนที่จะจบนะคะก่อนที่จบคลิปหนิงจะเขียน ID Line ให้นะคะก็ทักมาตรงนั้นนะคะ วันนี้คำถามอะไรที่คุณถามมาเกี่ยวกับเรื่องสัญญาณบางคนบอกว่าพี่หนิงคะสัญญา ลักษณะแบบไหน ที่ผู้ชายบอกว่าผู้ชายคนนี้เขารักเรานะคะหนิงอยากจะบอกว่านะคะการที่ผู้ชายจะรักคุณไม่รักเนี่ยมันจะมีสัญญาณบอกเขาจะมีลักษณะการกระทำของเขาอยู่แล้วเด้อค่ะเด้อเขาก็จะสัญญาลักษณะที่เขาบอกว่าบ่งบอกว่าเขารักคุณเขาไม่มีวันเปลี่ยนไปจากคุณแน่นอนถ้าเขาทำแบบนี้หนิงเอามาให้1 2 3 4หนิงเขียนมา4ข้อ4ข้อนะคะ4ข้อ การที่เขาทำ จะ4ข้อเนี่ยแสดงว่าผู้ชายคนนี้เขารักคุณนะคะไม่มีวันหยุดคือเขารักคุณจริงๆเขารักคุณด้วยความเต็มใจเขาจะไม่ทอดทิ้งคุณเลยนะคะข้อแรกเลยอันนี้คือสำคัญนะคะผู้ชายคนนั้นคุณลองคิดดูว่าผู้ชายคนที่คุณกำลังคุยอยู่ หนุ่มฝรั่งที่คุณจะคุยอยู่หรือหนุ่มไทยอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคุยอยู่อันนี้ลองเอาไปฟังได้นะคะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเขาบอกว่าผู้ชายที่เขายอมรับคุณแล้วก็เปิดเผยตัวคุณให้กับทุกๆคนรู้ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปนะคะถ้าเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่ฉันคบอยู่ผู้หญิงคนนี้แหละคือฉันจะเอามาเป็นภรรยา ไปบอกลูกถ้าเป็นหนุ่มฝรั่งนะเขาก็จะมาบอกลูกเต้าเขาเขาก็จะมาบอกญาติพี่น้องเขาพ่อแม่เขาว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่เขาจะแต่งงานด้วยในอนาคตแล้วเขากำลัง ดูใจอยู่เขายังไม่เดี๋ยวเขาจะมาหาหรือเขาจะอะไรล่ะอยากจะเอาทำวีซ่าเอาเราไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แสดงถ้าผู้ชายคนนั้นนะคะผู้ชายคนนั้น ทำในลักษณะนี้กับคุณให้คุณมั่นใจเลยค่ะว่าผู้ชายคนนี้ มีความจริงใจให้กับคุณในระดับหนึ่ง ยังไม่เต็มร้อยเด้อยังบ่เต็มร้อยมันมีองค์ประกอบเยอะแยะนะคะมีองค์ประกอบเยอะแยะนะ อันนี้หนิงก็ยกมาให้เป็นส่วนหนึ่งนะคะถ้ามีใครบอกว่าโอ้อยากจะให้หนิงพี่หนิงสอนแบบนี้บ้างจังเลยนะคะก็ส่งมาบอกหนิงเยอะๆเดี๋ยวหนิงก็จะได้ตั้งคอร์สตรงนี้ในการเรียนเรื่องนี้ได้นะคะเดี๋ยวจะบอกให้หมดเนาะอ่ะอะไรอีกถ้าผู้ชายคนนั้นเปิดเผยคุณไม่ว่าจะเปิดเผยกับใครคนที่สนิทใกล้ชิดหรือคนทั่วไปแสดงว่าอย่างที่บอกเขาจริงใจกับคุณอยู่ในระดับหนึ่งอ่ะอย่างที่สองล่ะ อย่างที่สองคืออะไรอย่างที่สองก็คือเขาให้ความสำคัญกับคุณแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอีหยังเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น วันเกิดคุณเขาบอกเคยลืมวันเกิดเจ้า <laughs> ผู้ชายส่วนมากถ้าเป็นผู้ชาย จะว่าเปรียบเทียบก็โมแมนเด้อค่ะแต่หนุ่มฝรั่งที่หนิงคบมาเนี่ยนะคะที่สามีหนิงทุกวันเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นคนไม่ค่อยลืมเขาจะไม่ลืมเรื่องสำคัญพวกนี้ค่ะไม่ว่าจะวันเกิดหนิงอะไรที่เป็นความสำคัญวันเกิดนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างที่เราคิดมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างเช่นวันไหนที่ฝนฟ้าตก ที่นี่เขาจะบอกว่าเอ้ยอย่าลืมร่มนะเตรียมร่มนะทำไอ้นี้นะอย่าลืมใส่รองเท้าบูทนะเวลานี้อากาศมันหนาวโน่นนี่นะเขาจะบอกหมดมันเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอันนี้คือสามีคนฝรั่งนะคะฝรั่งจะเป็นคนที่ทีทเรื่องนี้ดีมากแล้วเขาก็จะเป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้เล็กๆน้อยๆแม้ว่าถึงแม้ว่าเช่นเราเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่เราบอกว่าเอ้ยเราก็ไม่สบายเราปวดหัวเขาจะแบบ กังวลเขาเรียกกระตือรือร้นในความที่เขาจะบอกเราว่าเฮ้ยกินยานะพักผ่อนนะดื่มน้ำเยอะๆนะอันโน้นอันนี้อันนั้นคือมันเป็นการแสดงความห่วงใยให้กับเราเล็กๆน้อยๆ ถ้าเขาทำแบบนี้กับคุณแสดงว่าผู้ชายคนนั้นเขารักคุณเด้อค่ะเด้อเขารักคุณเด้อ สังเกตเบิงค่ะสังเกตเบิงเบิงผู้ชายเจ้าที่ก็เราคุยอยู่เนี่ยนะเราเป็นยังสี่บอถ้าเราเป็นยังสี่ก็จะมีความคุณคือคนสำคัญกับเขาอยู่ในระดับหนึ่งเด้อค่ะโอเคข้อต่อไปล่ะข้อต่อไปนะคะเขาจะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองแบบใดจังใดสมมติไม่ใช่สมมติความจริงผู้หญิงไทยเราชอบจะบอกว่าโอ๊ยฉันอ้วนไปหรือเปล่า <laughs> วันนี้ฉันกินเยอะฉันรู้สึกอ้วนไปอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงไทยเป็นชอบแบบเนี้ยโอ๊ยผมทรงนี้ดีไหมแต่งหน้าแบบนี้ดีไหมคือเราจะกระวนกระวายไปหมดเราจะรู้สึกแบบ ไม่มั่นใจในตัวเองโน่นนี่นั่นใช่ไหมถ้าผู้ชายคนนั้นเขารักเราเขาจะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยไม่อ้วนหรอกเธอเธอดูดีมากเธอจะใส่ชุดไหนก็สวยอย่างตัวหนิงแฟนหนิงนี่นะคะหนิงจะเป็นคนที่แบบว่า เราไม่ค่อยชินกับเรื่องการใส่เสื้อผ้าของเมืองหนาวเพราะเราบ้านเรามันร้อนตับแตกปีนี้ <laughs> ดิฉันย้ายมาอยู่นี่มันก็รู้สึกเป็นเมืองหนาวแล้วเป็นครั้งแรกที่หนิงต้องใส่เสื้ออะไรที่มันเกี่ยวกับ ตัวใหญ่ๆอ่ะคือเสื้อมันต้องหนาถึงจะเอาอยู่ถูกไหมพอเราใส่เข้าไปมันเหมือนกับเราอ้วนตึ๊บเลยอย่างเงี้ยหนิงก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคไหมเนี่ยมันดูอ้วนเลยไหมแฟนหนิงก็บอกว่า เธอโอเคเธอดูดีนะคะเธอดูดีเพราะว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเสื้อมันอากาศมันเย็นเธอก็ต้องใส่แบบนี้อย่างนี้นะคะ ใส่อยู่บ้านเราต้องใส่เสื้อแขนยาวอย่างเงี้ยมันโอเคเหรอมันจะอะไรเหรอแฟนเนี่ยเขาจะบอกว่า เวลานอนให้เธอใส่เสื้อหนาๆนะคะก็คือใส่เสื้อให้มันอุ่นนั่นแหละนะคะแล้วก็ห่มผ้า ให้มันอุ่นเราเพราะร่างกายเรามันจะได้แบบว่า อุ่นกลางคืนมันหนาวมากอย่างเงี้ยค่ะแม้จะมันฮีเตอร์บางทีมันก็ทำให้เราอุ่นได้มันทำให้เราแบบรู้สึกไม่สบายได้ก็คืออากาศมันเย็นเนาะนั่นแหละสิ่งเล็กๆน้อยๆถ้าในลักษณะแบบนี้ที่หนิงพูดมาเหมือนทำเขาเป็นทำเหมือนสามีหนิงนะคะแสดงว่าคุณคือคนที่สำคัญสำหรับเขานะคะจำเอาไว้สังเกตสังเกตสังเกตแมนบอกเอาขอสุดท้ายอีกอันนึงค่ะอีกอย่างอีกเขาจะรวมปัญหาของคุณ คือปัญหาของเขาอย่างเช่น สมมุติว่า ไม่ใช่สมมุติอย่างตัวหนิงเนี่ยหนิงจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีปัญหาเรื่อง ตอนนี้เรื่องเรียนเนาะบางทีหนิงก็จะเฮ้ยมันอะไรเนี่ยมันอะไรคือหนิงมีปัญหามีคำถาม108เพราะหนิงไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแฟนหนิงก็จะบอกว่าเอ้ยคือเขาก็จะพยายามมาช่วยหนิงแก้ปัญหาพยายามมาอธิบายให้ถ้าเขาขอดูด้วยสิเขาอ่านมั่งปัญหาเธอคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยโจทย์เธออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมาอ่านกับหนิงอ่านเสร็จเขาก็จะมาช่วยแก้ช่วยตอบช่วยอธิบายเราอย่างเงี้ยค่ะถ้าหนุ่มของคุณไอ้บอกว่าก็หนูอยู่คนละที่พี่หนิงหนูจะรู้ได้ไงอย่างเช่นถ้าเป็นเราอยู่คนละที่เราก็จะบอกว่าถ้าปัญหาของเราเช่นอะเรามีปัญหากับเพื่อนอย่างเงี้ยมีปัญหากับพี่น้องแล้วเราอธิบายเราเล่าให้เขาฟังเนี่ยเขาจะมองว่าเฮ้ยเธอโอเคไหมปัญหานี้มันแก้ได้อย่างนี้คือเขาช่วยเราแก้เวลาเราวิดีโอคอลคุยกับเขาเนี่ยค่ะเฮ้ยปัญหานี้มันเล็กๆน้อยๆนะมันแก้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาจะ ติดตามรายละเอียดสมมติว่าพรุ่งนี้เขาแนะนำไปแล้วคุณบอกโอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปจัดการเองพอเจอกันอีกทีนึงเขาก็จะคอยติดตามคุณว่าเฮ้ยเป็นยังไงปัญหานั้นที่คุณเจอมันคืออะไรยังไงผ่านไปได้ไหมโน่นนี่นั่นคือเขาใส่ใจเขาเก็บรายละเอียดตรงนี้ไงเขาก็จะห่วงใยเราถ้าเขาเป็นแบบนี้นะคะ คุณคือคนสำคัญสำหรับเขาแล้วนะคะอาจจะมีองค์ประกอบอีกเยอะแยะมากมายที่หนิงบอกมันไม่ได้แค่เรื่องเดียวมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะคะแต่มันอาจจะมีอีกหลายๆเรื่องที่มันเป็นองค์ประกอบของความรักเนาะการมีรักทางไกลเกี่ยวกับหนุ่มต่างชาติหรือหนุ่มไม่จากต่างชาติอาจจะเป็นหนุ่มไทยหนุ่มอะไรก็แล้วแต่นะคะพวก4ข้อนี้เอาไปใช้ได้ เหมือนกันเอาไปลองพิจารณาดูนะคะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวหนิงนะคะเพราะว่าอย่างที่หนิงบอกทุกคลิปคือนี่เป็นความคิดส่วนตัวหนิงที่มันไม่ได้มีหนิงความรู้สึกหนิงว่าสิ่งที่หนิงพูดมันก็ไม่ได้ standard อาจจะมีมุมมองของคนอื่นที่แตกต่างไปจากหนิงถูกไหมคะก็โอเคตรงจุดนั้นเนาะสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่หนิงพูดก็คือออกจากความจริงใจแล้วก็ออกจากประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกของหนิงนะคะหนิงแต่หนิงไม่เคยไป force ไม่เคยไปบอกว่าสิ่งที่หนิงคิดคือความ standard คือความจริงไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวให้พิจารณาเอานะคะคนไหนที่อยากเรียนแชทเรียนภาษาคนไหนที่ชอบบอกว่าพี่หนิงหนูจะให้เขียนโปรไฟล์หนูค่ะเพราะว่าเพื่อนของหนูบอกว่าเพื่อนหนูให้พี่เขียนโปรไฟล์แล้วเพื่อนหนูมีหนุ่มฝรั่งมาติดเยอะเลยแล้วก็เลือกเอาเลยอยากจะได้หนูอยากจะเป็นเหมือนเขาค่ะหนูยอมจ่ายเพิ่นว่าก็ทักมานะคะวันนี้ก็เขียนไปให้อยู่ 4-5 คนนะคะเพิ่งเขียนเสร็จไปก็เลยมาอัดวิดีโออัดคลิปตรงนี้นะคะก็ส่งมาที่ ID Line 2515ning หนิงเขียนไว้ข้างล่างนะคะสิ่งหนึ่งสิ่งใดคนที่ให้หนิงเป็นโค้ชได้ประสบความสำเร็จแล้วแนะนำต่อกับเพื่อนอีกต่อไปคนไหนที่สนใจก็ทักมาที่ ID Line นี้เหมือนเดิมนะคะโอเคไปแล้วบ๊ายบายค่ะ